แต่ก็บ่มั่นใจ
โอ้
อื
โดย โดย
มโดย
ก็เลยซื้อแนวมาแตะเบิ่งในลูกนี่ เพราะว่า
ซื้อแนวมาแตดเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
มันก็เลยขึ้น มาลูกนี่มีน้องมีท้องนะ
โดย
อ๋อโดย
เบิ่ง
ไสเอื้อยจะลองไปเบิ่งดูค่ะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยน้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรเด้อพี่น้องอ่ามาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามาที่บ้านเฮือนของน้องอุบลเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากที่เข้ามามื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็อ่าได้โอ้ลมกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็อ่าได้โอ้ลมกันหลังคลิปเนาะทางแม่เพิ่นก็เล่าให้ฟังพี่น้องก็เรื่องก็มีอยู่ว่าเนาะทางแม่เพิ่นก็สงสัยในตัวของลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มั่นใจว่าทางน้องบนนี่โสดแท้บ่เนาะอ่าหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยจังใดทางสาวลำพรก็สิเข้าไปโอ้ลมแล้วก็ถ่ายทำเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังได้ยินนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเรื่องราวมันเป็นแบบใดอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เข้าไปหาทางน้องบนพร้อมๆกันเลยโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องถือว่าตอนนี้เนาะทางสาวลำพรก็ได้อ่ายืนอยู่ที่บ้านเฮือนของน้องบนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมีแม่เพิ่นเข้ามาโอ้ลมนำเนาะคือทางแม่เพิ่นก็อ่าสงสัยในตัวลูกสาวแล้วก็บ่มั่นใจว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ไปพบไปพ้อนำกันเด้อพี่น้องไปฟังนำกัน
เด้อสบาย
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด
ดีเอื้อย
สบาย้ดี
อโดย
โดย พี่น้องเอ้ย
โดยขออนุญาตเด้อโดย
โดย มื้อนี้ก็มาพ้อทางเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แล้วก็น้องสาว มื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไปทางใดมันอยู่เรือน
อ๋อ โดย โดย ก็คือมามื้อนี้เนาะเอื้อยเนาะ คือเอื้อยน่ะมีเรื่องแบบใดหั้นนะ
โดย
เพราะว่าอยากบอกซุมเราแล้วก็ทีมงาน YouTube เบิดซุคนหั้นน่ะเอื้อย
ก็
โดย
เอื้อยก็สงสัยเบิ่งนำโตน้องบนหั้นนะบ่มั่นใจลูก
โดย โดย
ก็เลยซื้อแนวมาแตะเบิ่งลูก
โดย
โอ้
อ๋อที่ว่าบ่มั่นใจนี่บ่มั่นใจแบบ
ว่าน้องนี่ยังโสดยังนั่นนะแต่ก็บ่มั่นใจ
โอ้
อื
โดย โดย
ก็เลยซื้อแนวมาแตะเบิ่งในลูกนี่
มโดย
เพราะว่า
ซื้อแนวมาแตดเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
มันก็เลยขึ้น มาลูกนี่มีน้องมีท้องนะ
โดย
อ๋อโดย
เบิ่ง
ไสเอื้อยจะลองไปเบิ่งดูค่ะ อื
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเด้อเอื้อเด้อ
ม โดย แบบเจ้าแบบสงสัยแบบใดหาเอื้อย
โดย
ก็เบิ่งลูกแบบสงสัยลูกนี่เมื่อยแฮงหั้นนะแต่เบิ่งลูกแต่ละมื้อนี่ลูกเมื่อย
โดย
โดย
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อันนี้คือผลตรวจของน้องสาวเพิ่นบ่
ผลตรวจของน้องบนอันน่ะหะ
อืม อันนี้คือผลตรวจเยี่ยวเนาะ
โดย
โดยกาสองขีดเนาะ
โดย
โดย
อ๋อ ไสๆ
อันนี้
อ่า พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ
อันนี้กวดตอนใดนี่เอ่ย
กวดเบิ่งเบิ่งเบิ่งมื้อเช้านี่แหละก็เลย
อืม
อ๋อ
เก็บไว้หา
โดยโดย เอ้า สร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้จักสิถามแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย อืม คือน้องหาเมื่อยบ่แล้วน้องหล้าเป็นแบบใด
โดย เมื่อยนำกระตุนกระโต
เมื่อยในกระตนกระโต อืม แบบรู้สึกเพลียๆบ่
โดย
ทางอีหล่าอันเริ่มเมื่อยมาโดนแล้วบ่
ก็โดนเติบแล้ว
อื
โดนเติบแล้ว
ม
อ๋อ โดย โดย แล้วบัดนี้หามื้อวานนี่หาไปกวดบ่เอื้อย
ไปกวดเมื่อวานนี่ก็ไปกวดแต่เพิ่นก็ว่าเป็นไข้ธรรมดา
โดย
โดย แล้วเพิ่นได้กวดหยังให้แหน่เมื่อวานนี้
เพิ่นก็กวดแต่แต่เพิ่นบ่ได้กวดเลือด
โดย
ก็เพิ่นว่าเป็นไข้ธรรมดาก็เลยเอายามากินเล็กน้อย
อ๋อ
อืม
โดย บัดที่รู้ว่าน้องเพิ่นมีน้องบ่
โดย
หาก็รู้เช้านี้บ่หรือว่าแนวใด
หากะฮู้
คืออีหล่าหั้นเมื่อก่อนก็บ่บ่รู้มาก่อนบ่ล่ะ
โดย
อืม
เอ้า จั่งว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้อง
เพราะว่าบ่จักคำสิเว้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อืม
จักสิว่าแนวใดเนาะ
ก็น้องก็
คือว่าแหละน้องเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเนาะเพิ่นบ่รู้อะนะ
เป็น น้องก็ยังน้อยก็บ่ฮู้หยังเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็บ่ฮู้โตเลยว่าเป็นหยังหา
คันว่า โดย อืม
เด็กกับผู้เป็นแม่ก็บ่ฮู้
โดย
คันว่าผู้เคยถือพาเพิ่นก็คือสิรู้จักเนาะ
บ่ฮู้อีหลี เนาะก็คือว่าซั่น
โดย
อืมจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย
คือว่าทางแม่นี่ก็บ่ฮู้ว่า ลูกนี่สิเป็นแนวนี้นะก็ว่าลูกยังโสดยังหยังเนาะ
โดย
แม่ก็บ่ฮู้อีหลีแม่ก็หาก็ฮู้เดี๋ยวนี้แหละ
โดย
อ๋อ
ว่าลูกสิเป็นแบบนี้
อืม
โดย
ก็แนวใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดจักคู่จักคนนั่นแหละ
โดย
ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะก็เพิ่นก็มาเมื่อวานนี่เพิ่นก็มอบแต่สิ่งดีๆให้อยู่
โดย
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 เพิ่นแนะนำสิ่งดีๆให้
อา เนาะ
ว่าน้องบนนี่อาคั่วเมียนบ่ได้อามันเมียนบ่ได้
โดย โดย
มันเกิดมานี่
จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นก็บ่รู้เนาะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ โดย
เอื้อยเพิ่นก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดทุกคน
ก็คือว่าบ่ฮู้อีหลีบ่ได้ตัวบ่ได้หลอกไผเนาะก็หากะฮู้พร้อมๆกันเดี๋ยวนี้แหละ
โดย
อืม โดย
ทีแรกซุมเรามาถ่ายเอื้อยซุมเราก็บ่รู้เนาะ
ก็
เพราะว่าน้องเพิ่นยังน้อยหั้นน่ะ
บ่ฮู้เพราะว่าเอื้อยบ่ฮู้แต่น้องโตน้องเองยังบ่ฮู้เลยนะว่าน้อง
แม่นแม่น
อ๋อ
ยังน้อย แบบนึกว่าน้องไปกินเมากินหยังแบบบ่ฮู้สึกหยังเลยบ่
โดย
อ่า มื้อ ขอถามอีหล่าเอาลงก่อนก็ได้มือนะเอื้อย
โดย
บัดนี้อ้ายขอถามอีหล่าเด้อน้องเด้อ คือผ่านมานี่เจ้าก็รู้สึกอยู่บ่ในโตเจ้าหั้นแบบใดหั้นนะ
บ่ น้องบ่รู้สึกเลย
บ่รู้สึกหยังบ่
โดย
อ๋อ ถามตรงตรงน้องหล้าก็คือผ่านมาเนาะ อีหล่าก็เคยได้ไปกินแบบกินเลี้ยงกินซุมกินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่
โดย แม่น น้องก็ได้ไปกินนำหมู่
โดย แล อ่า บัดนี้น้องก็พอรู้ รู้อยู่บ่ว่า อ่า เพิ่นเฮ็ดหยังเจ้าแหน่หั้นนะน้องหล้าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแหน่
บ่น้องบ่รู้ น้องเมาตอนนั้นน่ะ
อ๋อ เจ้าเมา
อืมโดย
โดย
แล้วคือแบบขาดสติบ่
โดย
อืม อ่า ล่าสุดนี่หั้นมื้อใดน้องหล้าอันที่ว่าเมาแบบ แบบขาดสติเลยหั้น
ก็โดนแล้ว
โดนแล้วบ่
โดย แต่น้องบ่รู้สึกตัว
อ๋อ
อื ม
โดย โดย
นี่ก็ผ่านมาก็บ่ได้ไปทางไหน
โดย หากอันผ่านมานี่บัดเจ้าสิเมื่อยแล้วก็เมื่อยเอาบ่
โดย
อืม โดย โดย พี่น้องเอ้ย แต่ทางเอื้อยก็สงสัยอยู่บ่เอื้อย
ก็คือสงสัยก็คือสงสัยลูกอยู่ก็หาก็เริ่มสงสัยนะ
โดย
ที่แรกก็บ่สงสัยหยังเลย
โดย
เพราะว่าก็สงสัยว่า
ก็คิดว่าลูกเป็นไข้ธรรมดาบ่
ก็ว่าลูกเป็นไข้ธรรมดาก็เมื่อวานก็ไปกวดแล้วเนาะก็เพิ่นก็ว่าบ่มีหยังว่าไข้ธรรมดา
โดย
อืม โดย
ก็เลยคิดแบบ
มื้อ มื้อวานนี้เพิ่นกวดอิหยังให้แหน่ซั้นเอ่ย
เมื่อเมื่อวานนี่ก็เพิ่นว่าเพราะว่าแม่ก็ไปนำเพิ่นกวดอยู่ในเนาะก็ถามน้องบนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กวดเลือดกวด
โดย
โดย
ตามตนโตซื่อๆบ่
โดยโดย
อ๋อเพิ่นก็คือสิวัดไข้วัดดันทรงความดันให้หั้นแหละเนาะ
น้องบนก็ว่า แม่น แม่นแล้วก็เพิ่นเอายามากินเล็กน้อย
อืม
โดย
โดย
มาก็ยังเห็นลูกว่าเมื่อยอยู่หั้นนะก็เลยแบบบ่มั่นใจลูก
โดย
ก็
โดย
บัดนี้อาการเมื่อยหั้นเป็นแบบใดหั้นน้องหล้า
เลยไป
อาการเมื่อยเจ้าที่เมื่อยหั้นลองเว้าเบิ่งดู
เมื่อยแบบอ่อนเพลียนำกะตนกะโต
อ๋อ
โดย ที่ผ่านมาอีหล่าเคยเมื่อยแบบนี้อยู่บ่
บ่
อืม
ที่ผ่านมาเพิ่นบ่เคยเมื่อยแบบนี้เพิ่นว่า
ก็ผิดสังเกตเจ้าของอยู่บ่ล่ะ แบบอ้วนขึ้นบ่หรือว่าแบบใดหั้นนะ
โดยน้องก็ผิดสังเกตอยู่ น้องก็อ้วนขึ้นแบบกะตนกะโต ก็เบ่งไข่ซี้นะ
อ๋อ
อืม
โดย บัดนี้เนาะ อยาก อยากถามเอื้อยลำพรเนาะ
โดย
อ่า ที่ว่าเพิ่นเคยเป็นแพทย์เป็นหมอแหน่หั้นน่ะ
โดย
เอื้อยว่าแบบใดหั้นนะ โดย
โดยตามที่สังเกตเบิ่งน้องเพิ่นบ่
โดย
โดย ก็เมื่อก่อนเราก็เคยเห็นน้องเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าอ่า
โดยโดย
เป็นคนบ้านเดียวกันหั้นนะ
โดย
โดย คือเมื่อก่อนน้องก็บ่ได้แบบว่า อั่น อ้วนขึ้นหั้นนะ
โดย
โดยก็เบิ่งสังเกตน้องก็ตนโตน้องก็เริ่มแบบอวบๆหั้นนะ
โดย
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เพิ่นเอิ้นว่าแนว
แม่น แล้วก็ผิวพรรณน้องก็แบบอันแบบ
มันแต๊ดเนาะ
สิว่าแนวใดผิวพรรณก็แบบบ่ผ่องใสว่าซั้นซะ
โดย
โดย คือสีผิวน้องนี่จืดแต่ใดมาบ่หรือว่าจั่งใด
จืด
อ๋อ
แต่ว่าน้องนี่แบบ สีผิวน้องสิจืด
โดย
แบบ
โดย
โดย
คนขาดเลือดก็เป็นแบบนั้น
โดย
น้องหาสิบ่บ่มีสีมีวัน
อืม แบบเมื่อยๆแบบคือแบบอัน อ่าโทรมๆเนาะประมาณนี้หั้นนะแบบบ่มีสีมีวันคือจะว่าหั้นแหละ
โดย โดย
โดย
แต่ทั้งๆที่น้องเองก็เป็นวัยยังน้อยอยู่เดะ
โดยยังน้อย
โดย
โดย
สิบหกสิบเจ็ดปีแม่นบ่
อ่าบัดนี้อยากอยากถาม
ประมาณสิบเจ็ด
โดย
ตรงๆเนาะเอื้อยเนาะบัดอายุเพิ่นนี่อายุเท่าใดแล้วเพิ่นแท้ๆเดะ
ปีโดย
อายุแท้ๆบ่
โดย
ก็สิบสิบเจ็ดปีบ่
อ๋อ
อ๋อโดย
โดยโดยหั้นแหละเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็บ่รู้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะและพอดีอันมื้อเช้านี้แหละซื้ออันนี้มาแตดเบิ่งบ่มากวดเบิ่ง
บ่ฮู้ แม่น แม่น
อ๋อขึ้นสองขีดแดงชัดเจนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสิว่าแนวใดก็คือเอื้อยก็อยากมาขอโทษบ่หรือว่าแนวใด
อยากมาขอโทษ แบบพวก เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนน่ะนะบ่แม่นเอื้อยนี่และก็น้องโบนี่สิตั๋วสิหลอกสิลวงบ่เพราะว่าบ่ฮู้อีหลี
โดย
โดย
ก็ขอโทษเบิดทั้งไทยและลาวหั้นแหละพวก เอฟ ซีเบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะนะก็ขอโทษ
โดย โดย
โดย
ขออภัย
โดย
นี่บ่ฮู้ดีๆน้องก็น้องเพิ่นอีหลีก็ยังบ่ฮู้โตเลยว่าเป็นหยังหั้นนะ
น้องเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่รู้เนาะ อื ม โดย โดยหากน้องหล้านี่เคยเมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ๋อแบบว่าเมาแบบเว้าขออนุญาตขาดสติแบบบ่รู้หยังเลย
โดยแม่น
อ๋อ โดยโดยเพิ่นก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าตัวเองมีท้องเนาะล่ะเนาะ
โดย น้องก็บ่รู้ หาก็สิรู้มื้อนี้แหละ
นั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่นจักสิว่าจั่งใดเนาะ
เรื่องมันเกิดแบบนี้เนาะเราก็จักสิว่าแนวใดเอื้อยเอ๋ย
โดย
เสียใจ <laughs> คือผู้เป็นแม่ก็คือเสียใจเนาะที่เกิดแบบนี้ก็
โดย โดย อาสิเฮ็ดแนวใดต่อเอื้อย
ก็เอื้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็อยู่ๆไปจั่งซี้แหละเฮ็ดแนวใดมันเกิดขึ้นแหละ
โดย
โดย
ถ้าว่าได้ถ้าว่าน้องเพิ่นคลอดออกมาเนาะ
โดย
ก็ถ้าว่ามีผู้ใจดีเพิ่นอยากรับไปเลี้ยงหั้นนะ
โดย
ก็เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงช่วยก็สิเอาให้เพิ่นไปเลี้ยงช่วยเพราะว่าเราก็ครอบครัวเราก็มันทุกข์ยาก
โดย โดยประมาณประมาณว่าเนาะถ้าว่าขึ้นแดงส่ำนี้ที่เอื้อยอันเคยมีลูกมาก่อนนี่ประมาณจักเดือนคะเอื้อย
โดย
ก็เอื้อยก็ว่าห้าเดือนพู้นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
คันขึ้นส่ำนี้ค่ะ
โดยโดย
เอื้อยก็เคยเตะเคยหยังมาหั้นนะ
โดย
โดย คันว่าห้าเดือนนี่บวกอีกสี่นี่เป็นเก้าแล้วเดะเอื้อย
โดย
เก้าเดือนนี่ก็คือคลอดได้เดะเนาะ
โดย เฮ็ดจั่งใดน้องหล้าเอ้ย
อ๋อจักสิว่าจั่งใดเนาะ
อ้ายก็บ่รู้คือกันในบัดนี้เนาะ
เพราะว่าน้องก็มันแบบคนเคยท้องอันบ่ใหญ่บ่หยังเนาะแม่ก็
โดย
เห็นลูกเมื่อยหั้นนะเบิ่งสังเกตน้องนี่ก็ก็เลยไปแบบเมื่อยไข้อิหยังคือว่านั่นแท้ก็เลย
โดย
โดยถ้าหากว่าอยากให้ยั่งยืนได้ว่าจักเดือนจักเดือนหั้นต้องแม่นอ่าเอ็กโกเอื้อยโดย
ไปเอาแนวมาแตะ
โดย
โดย
เพราะว่าประเมินใส่ว่าทางน้องสาวเพิ่นนี่บ่รู้เนาะคันเราสิเอาอันอ่าวันวันอันประจำเดือนสุดท้ายหั้นนะมาบวกลบคูณหารกันก็เฮ็ดบ่ได้หั้นนะ
โดย โดย
โดย
โดยแล้วเราก็สิบ่รู้แน่ใจว่าจักเดือนถ้าอยากรู้ถ้าอยากมั่นใจก็คือให้ทางแม่หั้นพาน้องไปตรวจอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
โดย
โดยไปเอ็กโกเบิ่งหั้นนะไปหาแพทย์หมอเพิ่นอยู่โรงหมอ
แต่อันนี้ขึ้นนี่ก็คือแบบ แม่นแท้บ่นี่
โดยก็ตามที่เราเคยกวดผ่านมาโดยแม่นแม่น
ก็ตามที่ที่เราเคยน่ะก็ว่าแม่นแท้เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ากล้องก็บ่โฟกัสนี่แหละเนาะ
โดยโดยก็อยากถามทางอีหล่าเนาะโดยคือน้องอันพอสิจื่อได้บ่แบบว่าเดือนใดที่ว่าเรามาบ่เป็นประจำเดือนนะน้องหล่ะ
น้องก็บ่จื่ออันนี้น้องจื่อแต่ว่าเวลาประจำเดือนมาก็แม่นวันที่หกที่เจ็ดซี้นะ
วันที่หกที่เจ็ด
โดย
อ่าน้องบ่เป็นประจำเดือนผ่านมานี่ได้จักเดือนแล้ว
ก็หลายเดือนแล้วแต่น้องก็บ่รู้ โดย
อ๋อ
อ๋อ หลายเดือนแล้ว
โดย
โดย
หลายเดือนนี่ประมาณสามสี่เดือนนี่ได้บ่
โดย
ทางอีหล้าก็บ่ได้บอกแม่บ่
บ่ น้องก็บ่รู้หยังเลยนะ
อ๋อ
หรือว่าที่ผ่านมานี่อีหล่ารอบเดือนนี่ปกติอยู่บ่มาทุกเดือนอยู่บ่
โดย โดย
อืมทางน้องสาวเพิ่นก็ส่ำเด็กน้อยหั้นแหละเนาะเพิ่นบ่สังเกตเจ้าของอะนะหนึ่งมานะจักสิว่าแนวใดคือรู้สึกได้อยู่บ่ว่าตัวเองนี่อ้วนขึ้นอวบขึ้นนะ
แม่น โดย
โดย
อืมจักสิว่าจั่งใดเนาะทางเพิ่นก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย
หากทางน้องหล้านี่ก็บ่รู้บ่น้องหล้าว่า อ่า ไผ ไผเป็นไผหั้นนะ
บ่บ่รู้ก็
โดยแม่นแม่น
จำบ่ได้เลย
ผู้ชายหลายคน โดย
ผู้ชายหลายคน
โดย
คือผู้ชายน่ะเพิ่นเป็นหมู่บ่หรือว่าแนวใดหั้นน้องหล้า
อ๋อ
เพิ่นเป็นผู้ว่าหมู่หั้นนะ
ก็ผู้บ่าวหมู่โดยทางหมู่
ผู้บ่าวหมู่
ผู้บ่าวของ
แม่น
ผู้บ่าวของหมู่
หมู่
แต่หมู่เลยมาชวนเอาไปกินนำ
โดย
โอ
อ๋
แบบซั้น
้
อ
คือน้องหลานี่บ่รู้จักเพิ่นบ่ที่เพิ่นเป็นผู้ชายน่ะ
โดยแม่น โดย
เมาแล้วแบบคือขาดสติเลยบ่น้อง บ่รู้หยังเลยบ่
โดย
อ๋อ
ก็คือทางน้องเพิ่นบอกหั้นแหละเพิ่นก็
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นว่า
อ่าลมบ่าวฮอดบ่เป็นว่าซั่นซะ
โดย
น้องบ่าวบ่เป็นแล้วก็
โดย
ครั้งแรกแบบกินเหล้ากินเบียร์ครั้งแรกเลยนะ
อื
แบบซั้นนะหมู่มา
ม
โดย
ชวนไปแบบครั้งแรก
โดย โดย
ก็เลยแบบเมาบ่รู้สติว่าหยังหรือว่ามันหยังเกิดขึ้นกับเจ้าของก็บ่รู้เลย
อืมโดย
โดย จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
จนมาฮอดมื้อนี้แล้วนี่
โดย เจ้าก็เลยแบบเบิดทางไปสิว่าแนวนี้บ่เอื้อย ก็เลยว่าบอกซุมเรา
แม่น
แล้วก็บอกเอฟ
แม่นก็เลย
ซีทุกคนบ่
คือน้องไปนี่แม่ก็รับรู้อยู่บ่มื้อที่น้องไปนะ
บอก
โดย
อันมื้อที่น้องไปนี่ก็
โดย แม่ก็เห็นอยู่บ่
แม่ก็บ่ได้ อยู่เรือน
โดย
เพราะว่าแม่
โอ้แต่ว่าทางน้องก็ได้บอกแม่ว่าสิไปพู้นไปพี้น่ะบ่
ก็ ก็บอกอยู่แม่
โดย อืม
ลูกบอกว่าแม่เข้าไปกินอยู่นำหมู่อยู่ในบ้านบ่ได้ออกทางนอก
โดย
โดย
ก็
อยู่ในบ้านนี้
ไผสิคิดเนาะว่าสิเป็นแบบนี้
ก็บ่
แม่นแม่น
แม่น
โดย
ก็บ่คิดว่าสิเป็นแนวนี้หั้นนะ
โดย
คือว่าแหละการสังสรรค์คิดว่าเล็กๆน้อยๆก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดขึ้นเนาะเอื้อยเนาะบ่รู้ว่าเรื่องแบบนี้สิเกิดขึ้นหั้นนะ
โดย โดย
ทางน้องสาวก็บ่รู้อีกว่าไผเป็น อ่า คนเฮ็ดให้เราหั้นนะคนแบบ
แล้วก็บ่ บ่รู้เลย
โดย
คนเฮ็ดร้ายใส่เราว่าซั้นซะ
โดย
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 แล้วมื้อนี้ทางเอื้อยมื้อวานนี้พาน้องไปกวดเนาะว่าเพิ่นเป็นไข้ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คือแล้วมื้อเช้านี้ก็เอื้อยเพิ่นก็ยังเอะใจอยู่เนาะว่าเป็นหยังลูกคือเมื่อยแท้
โดย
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 ได้ไปซื้อคุ อ่า เครื่องแต๊ดเบิ่ง
โดย
อ๋อ ขึ้นสองขีดพี่น้องเอ้ย สองขีดแดงเนาะ จักสิว่าแนวใดเราก็เอื้อยเอ้ย บ่จักคำสิเว้าคือกันเนาะ เรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าเอื้อยก็บ่รู้ แล้วก็น้อง โตน้องบนเพิ่นเองเพิ่นก็บ่รู้เนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
อืม บัดนี้สิเอาจั่งใดซั้นน้องหล้าบัดนี้นะ
น้องก็บ่รู้นะ
บ่รู้ซ้ำเนาะ บ่รู้ว่าไผสิมารับผิดชอบแม่นบ่
โดย โดย
นั่นแหละ
จักสิว่าจั่งใดเนาะเรื่องแบบนี้ก็
บ่ว่าแต่เราเนาะ เพิ่น บ่ว่าแต่เพิ่น
แม่น
เราก็ยังคิดนำเพิ่น
คือน้องเองก็จนบ่รู้ตัวว่าซั้นซะ
โดย เฮ็ดจั่งใดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละ
โดย คือทางน้องหล้าสิว่าจั่งใดล่ะ เพราะว่า อ่า จากที่ว่าน้องออกคลิปไปเนาะ น้องก็
โดย
โดย
บอกว่าน้องโสดหั้นนะ คือเมื่อก่อนที่
น้องก็บ่รู้ตัวน้องก็เลยว่าโสดซี้นะ ถ้าน้องรู้น้องก็บ่ตั๋วบ่อำไผ
โดย คือตอนนั้นนี่น้องเว้าความจริงทุกอย่างบ่
โดย แม่น
อ๋อ
อืมโดย
โดย ๆ
ก็คือเราบ่รู้ตัวแท้เนาะน้องหล้าว่าซั้นซะ
โดย น้องเราก็ยัง เราก็ยังบ่รู้ตัวแหน่ว่าเราเป็นแบบซี้นะ
โดย
แล้วพอมารู้ตัวบัดนี้น้องหล้าเนาะ อ่าเจ้าสิให้หยุดให้เพิ่นมาถ่ายทำบ่
โดย
หรือว่าน้องสิว่าแนวใดหั้นน้องหล้า
โดย ก็อยากให้หยุดก่อน
โดย โดย
โดย
และน้องก็อยากฝากแนวใดแหน่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นเบิ่งเจ้าตลอดหั้นน้องหล้า
แม่นแม่น
โดย
น้องก็กราบขอโทษขออภัยเด้อที่น้อง น้องก็บ่รู้ตัวหยังเนาะ น้องก็ยังบ่รู้ ถ้าน้องรู้น้องก็บ่ตั๋วบ่อำไผ น้องก็ได้บอกความจริง โดย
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 ก็ขอโทษทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น แล้วก็ทางพวก YouTube หรือว่า เอฟ ซี แหน่ โดย ก็น้องก็ขอโทษหลายๆเด้อ น้องก็บ่รู้หยัง โดย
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 อ่ะ นี่ล่ะเอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะเรื่องมันก็เป็นแนวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ว่าติดตามน้องบนพี่น้องเอ้ยในคลิปหลายๆท่านเนาะก็อยากให้
โดย
อ่าเพิ่นก็ได้ยอมผิดแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้อีหลีพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นท้อง โดย
ก็อยากให้
ว่าสิว่าแนวใด
เอฟ ซีหลายๆท่านและก็ผู้ใหญ่หลายท่านเข้าใจเพิ่นเนาะ
โดยโดย
โดย ถ้าเพิ่นรู้เพิ่นก็จะบ่ออกมาเว้าว่าอ่าโสดแบบนี้หั้นนะ
แม่น
คือทางตัวน้องสาวเพิ่นเองเพิ่นก็บ่ได้ลมไผว่าซั่นซะ
โดย แม่นแม่น
แล้วก็บ่ได้มีแฟนมาก่อน
โดย
โดย เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็อ่าไปหลิ้นแล้วก็บ่รู้โตแล้วก็บ่รู้ว่าไผเป็นพ่อของเด็กเนาะ
โดย
โดย
โดย มีแต่ว่าทางน้องก็เก็บอ่าลูกไว้เด้อ
อืม จั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยฮอดมื้อคลอดแล้วจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะโดยอยากให้เก็บรักษาไว้
โดย โดย
อย่างน้อยเพิ่นก็มาเกิดนำเราแล้วเพิ่นก็เป็นลูกของเราหั้นนะ พ่อสิเป็นไผก็อ่าช่างมันเนาะ ว่าซั่นซะ
โดย
โดย
เออ เนาะพี่น้องเอ้ย ช่างว่าแท้บัดนี้
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โดย อ่ะ จั่งใดก็สู้ๆน้องหล้าเอ้ยเนาะ
โดยแม่น
แล้วก็ทางเอื้อย
โดย
แม่น
พร้อม เราก็บ่จักคำเว้านำเอื้อยเอ้ยบัดนี้นะ
โดย
บ่จักคำสิแก้ไขแนวใดเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้บ่มีไผอยากให้มันเกิดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
พอมันเกิดแบบนี้แล้วก็
ทางตัวน้องเองพร้อม
อยากให้น้องรับได้เด้อน้องเด้อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นน้องหล้าเอ้ย
โดย
โดยแม่น
เพราะจั่งใดก็มันผิดพลาดไปแล้วหั้นนะบ่มีไผอยากให้มันเกิดดอก อ่า เพราะว่าเพิ่นมาอยู่นำเราก็น้องก็ต้องยอมรับเพิ่นให้ได้หั้นนะน้องหล้า
โดยแม่นแม่น
เพราะว่าทางแม่เจ้าก็เพิ่นว่าส่ำนี้แล้วประมาณห้าเดือนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย
อืม
แต่ก็แนะนำอยากให้เพิ่นไปกวดอีกเทื่อหนึ่งโดยเพื่อความมั่นใจหั้นนะ
แม่นอยากแนะนำให้ไปกวด ให้ชัดเจนว่า
โดย
โดยแม่น
อ่า จักเดือนแล้วหั้นนะ
โดย
โดย อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่างว่าบัดนี้
อืม
หากอีหล่าก็อยากให้เพิ่นหยุดถ่ายทำแม่นบ่น้องหล้า
โดย แม่น อยากให้หยุดถ่ายทำก่อน
อ๋อ โดย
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 หยุดไปซะก่อนเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ก็ขอโทษ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่รู้ว่าตัวเองมีท้อง
โดย
และน้องเพิ่นเว้าว่าน้องเพิ่นไปเคยกินเหล้ากินเบียร์นำหมู่เนาะน้องเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็มีหมู่ของหมู่น่ะเป็นผู้ชายหลายๆคนบ่ล่ะ
แม่น โดย
อ๋อ และน้องเพิ่นก็บ่เมาแบบขาดสติเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่รู้หั้นนะ
โดย
แต่เพิ่นก็ประจำเดือนบ่มาประมาณสามวัน
ประมาณสามเดือนหาสี่เดือน
สามสี่เดือนโดย
โอ้
โดย
โดย น้องหล้าก็ช่างบ่บอกแม่แท้น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่เราเนาะ อา
โดยมีแต่ว่าเนาะต่อไปก็มีหยังหั้นนะก็ให้เจ้าลมกับแม่เด้อโดย
โดย
โดย
เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นแม่ของเราหั้นนะ
แม่น
ซึ่งสิ
โดย
แม่น
เกิดหยังขึ้นเพิ่นก็รักเราคือเก่าน้อง
โดย
โดย
บ่มีแม่คนใดดอกเนาะที่สิบ่รักลูกน้องเอ๋ย
แม่นแม่น
โดย ก็อยากให้เป็นบทเรียนหั้นแหละ โดย แม่เพิ่นก็บ่รู้ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว
บ่ฮู้
โดย
โดย
ก็หากะฮู้วันนี้แหละแม่ก็
โดย
โดย อ่า จั่งใดก็สู้สู้เด้อน้องหล้าเนาะ แล้วก็เอื้อยเนาะ
โดย
โดย
อ่าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ทางน้องบนเพิ่นก็กราบขอโทษขออภัยเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
เอฟ ซี เพิ่นน้องเพิ่นบ่รู้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็หวังว่าเอฟ
อ่า
ซี จะยกโทษให้เพิ่น
บางว่า แม่นก็ว่าน้องบุญเพิ่นก็บ่ฮู้อีหลีหั้นนะแนวใดก็ขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดย
โดย โดย อ่า จั่งใดคลิปนี้ซุมเราก็สิลาไปแล้วเด้อเอื้อยเด้อเนาะ สบายดีน้อง
โดยสบายด
โดยสบายีดี
หล้าสู้สู้เด้อ
สบายดีเอื้อยสบายดีน้องีโดยโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องถือว่ามื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็ได้เข้าไปโอ้ลมทางแม่ของน้องบนและก็น้องบนเพิ่นพี่น้องอ่าเรื่องราวก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็ตอนนี้มีน้องเนาะถือพาได้ประมาณอ่าสี่ห้าห้าเดือนตามที่แม่เพิ่นบอกมาเนาะแต่อันนี้ก็ยังบ่มั่นใจว่าอ่าได้จักเดือนกันแท้พี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดคลิปนี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ไปด
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อให้เข้าใจทางน้องสาวเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะจั่งใดเพิ่นก็ออกมาขอโทษพี่น้องจั่งใดก็ให้อภัยทางน้องสาวเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็บ่ฮู้โตมาก่อนว่าเจ้าของหันอ่าถือผ้ามีท้องว่าซั่นซะเอาจั่งใดคลิปนี้เนาะทางสาวลำพรก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอบใจสบายดีสบายดี